วันนี้เราจะมาบานข้อต่อ พี วี ซี นะครับ เพื่อใส่กับตัว flow meter นะครับ อันนี้ flow meter แบบ rotameter นะครับ ก็จะเอาไว้วัดหัวสปริงเกอร์ในสวนทุเรียนของเรานะครับ ว่าแต่ละหัวกินน้ำที่กี่ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ พอดีข้อต่อ สี่หุนกับตัว flow มันขนาดไม่เท่ากันนะครับ เราจึงต้องทำการบานนะครับ อันนี้ก็พ่นด้วยลมร้อนนะครับ แล้วก็เอามาสวมอัดกับตัว flow ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ไม่ต้องลนไฟนะครับ เพราะว่าลนไฟแล้ว พี วี ซี มันจะดำนะครับ มันไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่ วิธีนี้ก็จะค่อนข้างสวยงามกว่า แล้วก็เดี๋ยวถอดออกมาทากาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้ข้างหนึ่งแล้วครับ ต่อไปก็ทำอีกข้างหนึ่งครับ ก็เหมือนกันครับ เอาลมร้อนเป่าเข้าไปนะครับ เพื่อให้ท่อ พี วี ซี อ่อนตัวนะครับ แล้วก็ทำการสวมบานเข้ากับตัว flow meter นะครับ อันนี้ก็แข็งนิดนึงใส่เข้าไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้วัด flow ที่หัวสปริงเกอร์เดิมก็คือของเดิมผมมันจะเป็นเกลียวอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไปใส่แล้วก็ย้ายหัวสปริงเกอร์มาต่อทางด้านบน ก็จะสามารถดูอัตราการไหลของแต่ละหัวสปริงเกอร์ได้นะครับ ว่าใช้ไปเท่าไหร่ก็เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวไปใช้แล้วจะมารีวิวอีกทีครับผมสวัสดีครับ